ถึงชั่วโมงนะครับพละศึกษาม.3 นะครับ วันนี้เราก็จะเรียนเรื่องอาหารนะครับรายอาหารที่เหมาะสมตามวัยนะครับ ครูก็มีคลิปวิดีโอนะครับ มาให้นักเรียนดูเหมือนเดิมนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
สวัสดีคุณครูปลายทางและนักเรียนปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเจนจิรากัลพฤกษ์ในรายวิชาสุขศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 นะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทบทวนการเปลี่ยนแปลงในแต่ละช่วงวัยกันนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่ามีกี่ช่วงวัยคะ ไหนลองช่วยคุณครูตอบหน่อยค่ะ มี 6 ช่วงวัยใช่ไหมคะ มีวัยอะไรบ้างคะ วัยทารก วัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และวัยสูงอายุใช่ไหมคะ ซึ่งแต่ละวัยนั้นมีพัฒนาการกี่ด้านคะ ด้านที่ 1 คือ ด้านร่างกาย ด้านที่ 2 คือ ด้านจิตใจและอารมณ์ ด้านที่ 3 คือด้านอะไรคะ ด้านสังคม และด้านสุดท้ายด้านที่ 4 คือ ด้านสติปัญญาใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่านั้น พัฒนาการแต่ละช่วงวัยนั้นมีการเปลี่ยนแปลงที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ ซึ่งในแต่ละช่วงวัยนั้นก็จะต้องมีการปรับตัวจากช่วงวัยหนึ่งไปถึงอีกช่วงวัยหนึ่งใช่ไหมคะ นักเรียนก็ได้ทราบการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการต่างๆไปแล้วนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนในเรื่องของอะไรคะ รายการอาหารที่เหมาะสมตามวัยใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียน เดี๋ยวจะมาชี้แจงจุดประสงค์ก่อนนะคะ ซึ่งจุดประสงค์มีทั้งหมด 3 ด้านใช่ไหมคะ ด้านที่ 1 คือด้านอะไรคะ ด้านความรู้ใช่ไหมคะ นักเรียนสามารถอธิบายหลักการออกแบบเมนูอาหาร 1 สัปดาห์ได้นะคะ ส่วนด้านที่ 2 เป็นด้านอะไรคะ ด้านทักษะและกระบวนการนะคะ นักเรียนสามารถออกแบบรายการเมนูอาหาร 1 สัปดาห์ได้นะคะ และด้านสุดท้ายคือ ด้านคุณลักษณะใช่ไหมคะ แสดงพฤติกรรมการมีวินัย มุ่งมั่นในการทำงาน และมีจิตสาธารณะนะคะ เมื่อทราบจุดประสงค์แล้วนะคะ นักเรียนรู้หรือไม่คะว่า อาหารเป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างยิ่งนะคะ ในการดำรงชีวิตของมนุษย์ ในการสร้างเสริมสุขภาพทำให้ร่างกายเจริญเติบโตนะคะ ซ่อมแซมส่วนต่างๆของร่างกาย และดำรงสุขภาพนะคะ หลังจากที่นักเรียนทราบแล้วว่าอาหารนั้นเป็นสิ่งจำเป็นและสำคัญกับนักเรียนใช่ไหมคะ ฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราจะต้องทำยังไงคะ เลือกอาหารที่เหมาะสมกับเรานั่นเองใช่ไหมคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูมีคำถามนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนนะคะคำถามคือทำไมบุคคลในแต่ละวัยจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมตามวัยของตนเองคะไหนนักเรียนลองช่วยคุณครูคิดสิคะว่าทำไมแต่ละบุคคลแต่ละวัยนั้นจึงควรเลือกรับประทานอาหารให้เหมาะสมตามวัยของตนเองคะเป็นเพราะอะไรคะนักเรียนทราบไหมคะ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมกันนะคะ เพราะอะไรคะ เพราะสุขภาพร่างกายและระบบการทำงานในร่างกายของคนเราในแต่ละวัยมีความแตกต่างกัน พลังงานที่ร่างกายต้องการใช้ในแต่ละวันก็แตกต่างกันด้วยใช่ไหมคะ ดังนั้นอาหารที่จะรับประทานเข้าไปจึงควรเป็นอาหารที่ให้พลังงานเพียงพอกับความต้องการของร่างกาย และเหมาะสมกับร่างกายของบุคคลในวัยนั้นๆนะคะ เพื่อเสริมสร้างการเจริญเติบโต ช่วยต้านทานโรค และให้มีสุขภาพที่ดี แข็งแรงสมบูรณ์อยู่เสมอนะคะ หลังจากที่นักเรียนทราบแล้วว่าอาหารนั้นมีความสำคัญกับการดำรงชีวิตใช่ไหมคะ และอาหารนั้นเราควรจะเลือกให้เหมาะสมตามวัยและความต้องการของร่างกายใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะ อย่าลืมนะคะ ไปเลือกเมนูอาหารที่เหมาะสมตามวัยของเราใช่ไหมคะ เพื่อจะส่งเสริมพัฒนาการต่างๆในด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญานั่นเองนะคะ อาหาร5หมู่นั้นประกอบด้วยอะไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาช่วยคุณครูตอบพร้อมๆกันนะคะ หมู่ที่1คืออะไรคะ โปรตีนนะคะ หมู่ที่2อะไรคะ ไหนลองช่วยคุณครูตอบค่ะ คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ และหมู่ที่3อะไรคะ เกลือแร่นะคะ หมู่ที่4วิตามิน และหมู่สุดท้ายอะไรคะ ไขมันนั่นเองนะคะ และเดี๋ยวเราจะมารู้กันว่า แต่ละหมู่นั้นมีความสำคัญต่อร่างกายเรายังไง ไหนนักเรียนลองช่วยคุณครูตอบสิคะว่าโปรตีนประกอบด้วยอะไรบ้างคะ โปรตีนนั้นประกอบด้วย นมไข่และเนื้อสัตว์ต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งช่วยให้ร่างกายเราเป็นยังไงคะไหนลองช่วยคุณครูเดาหน่อย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต และซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกายนั่นเองใช่ไหมคะ หมู่ที่2เป็นอะไรคะ คาร์โบไฮเดรตใช่ไหมคะ ซึ่งคาร์โบไฮเดรตประกอบด้วย ข้าว แป้ง เผือก มัน น้ำตาล มีประโยชน์ยังไงกับร่างกายเราคะ ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายนั่นเองใช่ไหมคะ และหมู่ที่ 3 คือเกลือแร่ใช่ไหมคะ นักเรียนทราบหรือไม่ว่าเกลือแร่นั้นประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะ มาดูกันค่ะ เกลือแร่นั้นประกอบด้วย ผักใบเขียวและพืชผักชนิดต่างๆใช่ไหมคะ มีคุณค่าทางร่างกายคือ ช่วยเสริมสร้างให้ร่างกายแข็งแรง ต้านทานเชื้อโรคใช่ไหมคะ และช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกตินั่นเองนะคะ และหมู่ที่ 4 นั้นคือวิตามินใช่ไหมคะ นักเรียนจำได้ไหมว่าวิตามินนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างคะ วิตามินนั้นประกอบด้วยผลไม้ชนิดต่างๆใช่ไหมคะ ซึ่งผลไม้ชนิดต่างๆนั้นเป็นยังไงคะ ให้ประโยชน์แก่ร่างกายคือ ช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ต้านทานโรคใช่ไหมคะ และยังมีกากอาหารที่ช่วยในการขับถ่ายของลำไส้ให้เป็นปกติด้วยใช่ไหมคะ และหมู่ที่ 5 นะคะ คือไขมัน ซึ่งไขมันนั้นประกอบด้วยอะไรบ้างไปดูกันนะคะ มีไขมันจากพืชและสัตว์นั่นเองใช่ไหมคะ ไขมันนั้นมีประโยชน์อะไรกับเราบ้างไปดูกันนะคะ ช่วยให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และให้พลังงานที่สะสมไว้ใช้ในเวลาที่จำเป็นระยะยาวใช่ไหมคะ ซึ่งหมายความว่าถ้าเรากินไขมันเข้าไปเป็นปริมาณเยอะใช่ไหมคะ หรือปริมาณมาก ก็จะทำให้ไขมันนี้สะสมในร่างกายของเราเป็นระยะเวลายาวนานใช่ไหมคะ จะทำให้เราอ้วนได้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นหมู่นี้น่ะควรกินแต่พอดีเล็กน้อยนะคะ เรารู้จักอาหาร5หมู่กันแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนธงโภชนาการด้วยนะคะ ซึ่งธงโภชนาการนี้เราแบ่งเป็น4ขั้น ขั้นที่1ได้คะ ได้แก่กลุ่มข้าว ซึ่งกลุ่มข้าวเราควรกินในปริมาณที่มากที่สุด เพราะเป็นอาหารที่ให้พลังงานมากนะคะ ในขั้นที่2คือกลุ่มผักและผลไม้ กินในปริมาณรองลงมานะคะ เพื่อให้ได้วิตามิน แร่ธาตุและใยอาหารนะคะ ในขั้นที่3คือกลุ่มเนื้อสัตว์ ถั่ว ไข่ และกลุ่มนมนะคะ กินในปริมาณที่พอเหมาะ เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพดี เหล็กและแคลเซียมนะคะ และในขั้นสุดท้ายคือขั้นที่4 กลุ่มน้ำมัน น้ำตาล เกลือ กินแต่น้อยเท่าที่จำเป็นนะคะ ซึ่งจะหลังจากที่นักเรียนรู้แล้วว่าธงโภชนาการแบ่งเป็น4ขั้น เราก็ควรจะกินให้ครบนะคะ และได้สัดส่วน ซึ่งธงโภชนาการนะคะ ในขั้นที่1ก็คือข้าวแป้ง เราควรกินข้าวแป้งวันละ 8-12 ทัพพีนะคะ ในขั้นที่2ก็คือผักวันละ 4-6 ทัพพี ในขั้นที่2มีผักและผลไม้ด้วยนะคะ ซึ่งควรกินวันละ 3-5 ส่วน และในขั้นต่อไปคือขั้นที่3 นมนะคะ เราควรดื่มนมวันละ 1-2 แก้ว แล้วก็ยังมีนอกจากนมแล้วในขั้นที่3เราจะมีเนื้อสัตว์ไข่เมล็ดถั่วงานะคะ ซึ่งในแต่ละวันเราควรกินวันละ 6-12 ช้อนกินข้าวนะคะ และในขั้นสุดท้ายคือ ขั้นกลุ่มของน้ำมันนะคะ เราควรกินน้ำมันน้ำตาลเกลือเพียงเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ หลังจากที่นักเรียนรู้แล้วว่าเราควรกินอาหารอย่างไร อาหารประกอบด้วยอะไรบ้าง ลองสำรวจกันสิคะว่าทุกวันนี้เรากินอาหารครบ5หมู่แล้วหรือ นักเรียนลองสำรวจตัวเองนะคะ ส่วนวันนี้ครูมีวิดีทัศน์ที่จะให้นักเรียนรับชม เกี่ยวกับอาหาร5หมู่ นักเรียนจะไปตอบคำถามนี้กันเลยค่ะ
ทุกวันนี้เรากินอาหารครบทั้ง 5 หมู่แล้วจริงหรือ ตามวิถีตามยุคสมัยที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว การสั่งอาหารตามร้านอาหารทั่วไปที่มีให้เลือกมากมาย เป็นที่นิยมอย่างมากในการเลือกใช้บริการ เราอาจคิดว่าตัวเองกินอาหารที่มีสารอาหารครบทั้ง 5 หมู่แล้ว อาทิเช่น ข้าวผัดกะเพราไก่ไข่ดาว ข้าวมันไก่ ก๋วยเตี๋ยวต่างๆ ที่มีทั้งโปรตีน คาร์โบไฮเดรต เกลือแร่ วิตามิน และไขมันครบทุกประการ แต่ถ้าลองมาวิเคราะห์กันดูดีๆแล้ว ถึงแม้จะมีสารอาหารหลักครบทั้ง 5 หมู่ แต่สำหรับอัตราส่วนนั้น มันยังไม่ถูกตามหลักโภชนาการเอาซะเลย ในแต่ละวันที่เรากินข้าวหรืออาหารจานเดียวที่มีเพียงผักโรย หรือแตงกวาวางข้างจาน ก็อาจจะบอกได้ว่าเรากินครบทั้ง 5 หมู่ แต่ปริมาณสารอาหารจากผักเพียงแค่นั้น ก็ยังคงไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย บางคนยังกินอาหารที่มีแป้ง น้ำตาล และไขมันสูงอยู่เป็นประจำ จึงไม่น่าแปลกใจเลยที่พบผลการตรวจร่างกายของคนไทยที่มีน้ำตาลเกินจากการกินของหวานมากขึ้น คอเลสเตอรอลและไตรกลีเซอไรด์เกินจากการกินอาหารทอดน้ำมัน ค่าตับที่มีปัญหาจากการดื่มเหล้าเบียร์มากเกินไป ถ้าเรารักร่างกายของเราและต้องการดูแลสุขภาพแล้วจริงๆแล้วก็ ตามหลักโภชนาการในแต่ละวัน คนเราจะต้องการพลังงานวันละ 2,000 กิโลแคลอรี่ และสารอาหารที่เราต้องการในแต่ละมื้อนั้น เราต้องการคาร์โบไฮเดรตและโปรตีน 1 ส่วน ผักผลไม้ 2 ส่วน และไขมันเพียงเล็กน้อยเท่านั้น จากข้อมูลจะเห็นว่าทุกๆวันนี้เราทานอาหารวันหนึ่งบางอย่างก็เกินกว่าปริมาณที่ร่างกายต้องการอย่างมาก ตัวอย่างง่ายๆ ข้าวหนึ่งจานที่เราทานนั้นมีปริมาณมากถึง2ส่วนเลยทีเดียว ส่วนผักและผลไม้บางครั้งแทบจะไม่มี2สิ่งนี้รวมอยู่ในมื้ออาหารของเรา บางคนอาจสงสัยว่าข้อมูลที่กล่าวมาเป็นจริง ทำไมเราไม่เห็นเป็นอะไรเลยล่ะ ทั้งๆที่กินเกินที่ร่างกายต้องการอยู่ทุกวัน ที่เราไม่เป็นอะไรนั้น เนื่องจากระบบเผาผลาญและระบบเก็บสะสมพลังงานของแต่ละคนไม่เหมือนกัน เช่น บางคนออกกำลังกายเป็นประจำ หรือบางคนแทบจะไม่เดินไปไหนเลยทั้งวัน ยิ่งเวลาเราอายุมากขึ้น ในตอนที่เราไม่สบาย ระบบดังกล่าวก็จะทำงานได้แย่ลง ผลเสียที่สะสมไว้จะปรากฏออกมาในรูปแบบไหนก็ไม่มีใครทราบได้ เราจึงควรทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ในปริมาณที่ถูกต้อง เพื่อร่างกายที่แข็งแรงและสุขภาพที่สมบูรณ์กันนะคะ
ค่ะ ต้องขอบคุณสื่อวิดีทัศน์เพื่อการศึกษาในเรื่องของทุกวันนี้เรากินอาหารครบ 5 หมู่แล้วจริงหรือด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูจะมาแนะนำรายการอาหารที่เหมาะสมตามวัยนะคะ ซึ่งเราแบ่งวัยเป็น 6 ช่วงวัยถูกไหมคะ และวันนี้ครูจะมานำเสนออาหารสำหรับวัยทารก เด็กวัยก่อนเรียน วัยเรียน วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ และสำหรับวัยสูงอายุนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้ในเรื่องแรกก็คือ อาหารสำหรับวัยทารกนะคะ อาหารสำหรับวัยทารก ข้อแนะนำในการจัดอาหารสำหรับวัยทารกคือ รับประทานน้อยๆก่อนแล้วค่อยเพิ่มปริมาณ อาหารรสไม่จัด เว้นระยะการให้อาหารชนิดใหม่นะคะ เพื่อสำรวจดูอาการแพ้อาหาร ไม่ให้รับประทานอาหารของกินเล่นก่อนอาหารมื้อหลักนะคะ เรารู้อาหารสำหรับวัยทารกไปแล้ว ต่อไปเป็นสำหรับเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ซึ่งอาหารสำหรับเด็กก่อนวัยเรียน มีข้อแนะนำในรายการจัดอาหารสำหรับเด็กวัยก่อนเรียนคือ ในแต่ละมื้อให้มีปริมาณพอเหมาะ แบ่งเป็นมื้อเล็กๆ อาหารควรมีชิ้นเล็ก ตักรับประทานง่าย ควรฝึกให้เด็กรับประทานอาหารด้วยตนเอง รสชาติอาหารควรมีสี กลิ่น รส หน้าตาและคุณภาพที่ดี จูงใจให้เด็กอยากรับประทาน และมีสารอาหารครบ 5 หมู่หลากหลายในปริมาณที่เพียงพอนะคะ และวัยต่อไปจะเป็นอาหารสำหรับเด็กวัยเรียน ซึ่งอาหารสำหรับเด็กวัยเรียนนะคะ ควรเป็นสารอาหารที่ ครบ 5 หมู่ หลากหลายเพียงพอ ฝึกให้เลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เปิดโอกาสให้เด็กมีส่วนร่วมในการนำเสนอรายการอาหาร ฝึกให้รับประทานอาหารแต่พอดีไม่ตามใจปาก และฝึกสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารนะคะ วัยต่อไปเป็นอาหารสำหรับวัยรุ่นนะคะ ซึ่งอาหารสำหรับวัยรุ่น ข้อแนะนำในการจัดอาหารสำหรับวัยรุ่นคือ สารอาหารควรครบ 5 หมู่ หลากหลาย เพียงพอ เน้นอาหารจำพวกผักให้วัยรุ่นรับประทานมากขึ้นนะคะ เน้นอาหารมื้อเช้าและมื้อกลางวันให้มากนะคะ และเราจะพบว่าวัยรุ่นจะมักไม่ชอบรับประทานอาหารเช้าสำหรับวัยต่อไปนะคะ คืออาหารสำหรับวัยผู้ใหญ่ อาหารสำหรับวัยผู้ใหญ่มีข้อแนะนำในการจัดอาหารสำหรับวัยผู้ใหญ่คือ ควรคำนึงถึงพลังงานที่ใช้ในการทำงานเป็นหลักนะคะ สารอาหารครบ 5 หมู่และหลากหลาย เน้นมื้อเช้าและมื้อกลางวัน มื้อเย็นรับประทานอาหารแต่พอดี และเน้นผักผลไม้ทุกมื้อนะคะ และสำหรับวัยสุดท้ายนะคะ เป็นอาหารสำหรับวัยสูงอายุนะคะ ซึ่งอาหารสำหรับวัยสูงอายุ มีข้อแนะนำในการจัดอาหารสำหรับวัยสูงอายุคือ สารอาหารครบ 5 หมู่ เพียงพอกับความต้องการของร่างกาย ลดอาหารที่มีไขมันสูง อาหารที่ติดมัน และอาหารรสจัดนะคะ ควรสับอาหารประเภทเนื้อเป็นชิ้นเล็กๆ ง่ายต่อการเคี้ยวนะคะ และเน้นผักผลไม้ทุกมื้อนะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้แล้วว่า อาหารแต่ละวัยมีความแตกต่างกัน แต่ละช่วงวัยก็มีการจัดอาหารที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ แล้ววันนี้ครูมีกิจกรรมเกมมาให้นักเรียนช่วยคุณครูตอบคำถามนะคะ เดี๋ยวจะให้นักเรียนเลือกหมายเลขอาหารที่เหมาะกับแต่ละช่วงวัยนะคะ โดยวันนี้เราจะมีช่วงวัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ วัยสูงอายุ ให้นักเรียนเลือกมื้ออาหารที่เหมาะกับวัยนะคะ มาดูในมื้อเช้าของวัยรุ่นกันก่อนเลยค่ะ โดยมื้อเช้าของวัยรุ่น นักเรียนจะเลือกเป็นเมนูอาหารไหนดีคะ จะเป็นผลไม้หรือควรเป็นอะไรดีคะ ซึ่งมื้อเช้าของวัยรุ่นนะคะ มื้อเช้าควรจะเลือกเป็นข้าวไข่เจียวนะคะ หลังจากที่เราทานมื้อเช้าแล้วอาหารมื้อต่อไปก็คือ อาหารว่างเช้าใช่ไหมคะ หลังจากที่ทานข้าวไข่เจียวแล้วนักเรียนคิดว่า อาหารว่างเช้าของนักเรียนควรเป็นอะไรดีคะ ควรจะเลือกหมายเลข 7 นะคะ คือนมนักเรียนควรเป็นวัยที่ควรจะดื่มนมวันละ 1-2 แก้วนะคะ ต่อไป มื้อกลางวัน ควรจะเลือกเป็นเมนูใดดีคะ ครูเลือกให้เป็นหมายเลข 5 นะคะ ควรจะเป็นราดหน้านะคะ และอาหารว่างบ่าย นักเรียนคิดว่า อาหารว่างบ่ายของนักเรียนเนี่ยเหมาะกับเมนูไหนคะ เป็นข้าวเหนียวหน้าสังขยานั่นเอง และมื้อสุดท้ายสำหรับวัยรุ่น นักเรียนคิดว่าควรจะเป็นเมนูไหนคะ ถูกต้องค่ะ เป็นเมนูต้มยำ และนี่คืออาหารสำหรับวัยรุ่นนะคะ อาหารก็จะมีประมาณนี้ ส่วนวัยต่อไปเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ เรามาเลือกเมนูเช้าของวัยผู้ใหญ่กันนะคะ นักเรียนคิดว่า วัยผู้ใหญ่ ควรเลือกอาหารเช้าเป็นอะไรดีคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลข 13 นะคะ ควรเป็นขนมปังหน้าแยมนะคะ และมื้อต่อไปอาหารว่างเช้า นักเรียนคิดว่าควรเป็นเมนูไหนดีคะ ควรเป็นหมายเลข 8 นะคะ ควรเป็นผลไม้นะคะ และมื้อกลางวันนักเรียนคิดว่า อาหารไหนที่เหมาะกับวัยผู้ใหญ่นะคะ หมายเลข 2 คือข้าวเหนียวไก่นะคะ และ มื้อต่อไปคือ มื้ออะไรคะ อาหารว่างบ่าย อาหารว่างบ่ายสำหรับวัยผู้ใหญ่นักเรียนคิดว่าควรเป็นหมายเลขไหนดีคะ หมายเลข 14 นะคะ ควรจะเป็นน้ำผลไม้นะคะ และมื้อสุดท้ายสำหรับวัยผู้ใหญ่คือมื้อเย็น ควรจะเป็นอาหารหมายเลขไหนดีคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลข 6 ก็คือเป็นข้าวกับแกงส้มนะคะ วัยสุดท้ายคือวัยสูงอายุ เรามาเลือกเมนู สำหรับวัยสูงอายุนะคะ ซึ่งเหลืออยู่ประมาณ 4 หมายเลขใช่ไหมคะ เหลือหมายเลข 11 หมายเลข 3 หมายเลข 9 และหมายเลข 4 ถูกนะคะ แต่แต่ละมื้อควรจะเป็นหมายเลขอะไร นักเรียนมาช่วยคุณครูเลือกนะคะ มื้อเช้า ระหว่างหมายเลข 11 หมายเลข 3 หมายเลข 9 หมายเลข 4 นักเรียนคิดว่าควรเป็นเมนูไหนคะ หมายเลข 11 ถูกต้องค่ะ ควรจะเป็นข้าวต้มหมู หรือข้าวต้มไก่ก็ได้นะคะ และอาหารว่างเช้า ควรจะมีไหมคะ สำหรับวัยสูงอายุเราไม่จำเป็นจะต้องมีอาหารว่างในมื้อเช้าก็ได้นะคะช่วงต่อไปก็คือเป็น อาหาร ช่วงกลางวันนะคะ ซึ่งควรจะเป็นหมายเลขไหนดีคะระหว่างหมายเลข3 9 4ควรจะเป็นหมายเลข3นะคะเป็นน้ำพริกผักซึ่งวัยนี้ควรเป็นวัยที่รับประทานผักเน้นไปทางด้านผักผลไม้นะคะ และอาหารว่างบ่ายสำหรับวัยสูงอายุ นักเรียนคิดว่าระหว่างหมายเลข9กับหมายเลข4ควรจะเป็นอะไรคะ ถูกต้องค่ะควรจะเป็นแก้วมังกรนะคะซึ่งผลไม้แก้วมังกรเนี่ยให้แร่ธาตุสูงมากนะคะ เหมาะสำหรับวัยสูงอายุ และอาหารสุดท้ายมื้อเย็น ถูกต้องนะคะหมายเลข4ก็คือ ปลานึ่งนะคะ ซึ่งอาหารสามารถปรับเปลี่ยนได้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมนะคะ หลังจากที่เรา เล่นเกมทำกิจกรรมไปแล้ว เดี๋ยววันนี้ครูจะมาร่วมสรุปบทเรียนกับนักเรียนนะคะ โดย วัยที่1คืออาหารสำหรับวัยทารก อาหารสำหรับวัยทารก อายุแรกเกิดถึง6เดือนอาหารที่ได้รับควรจะเป็นน้ำนมแม่อย่างเดียวนะคะ ส่วนทารกอายุ6เดือนเต็มถึง12เดือนเต็มอาหารที่ควรจะเป็นน้ำนม และอาหารเสริมอื่นๆเพิ่มมานะคะเช่นข้าวบด ผักบด ผลไม้สุก เนื้อสัตว์หรือไข่และมีผลไม้เป็นอาหารว่างนะคะ อาหารสำหรับเด็ก ก่อนวัยเรียน ควรจะเป็นอาหารที่จัดให้เด็กวัยนี้ครบสารอาหารครบ5หมู่นะคะหลากหลายปริมาณที่พอเหมาะควรแบ่งเป็นมื้อเล็กๆและหั่นอาหารให้เป็นชิ้นเล็ก เพื่อให้การรับประทานอาหารง่ายและอาหารควรมีสีกลิ่นรสหน้าตาและคุณภาพจูงใจให้น่ารับประทานรวมถึงควรฝึกให้เด็กรับประทานอาหารด้วยตนเองมากขึ้นด้วยนะคะ วัยต่อไป เป็นอาหารสำหรับเด็กวัยเรียนอาหารที่จัดให้เด็กวัยนี้ควรเป็นอาหารที่ครบ5หมู่เพียงพอกับความต้องการของร่างกายและเด็กวัยนี้ควรฝึกให้มีสุขนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหารด้วยนะคะเช่นรับประทานอาหารตรงเวลาไม่จุกจิก ต่อไปเป็นอาหารสำหรับวัยรุ่น อาหารที่จัดให้วัยรุ่นควรเป็นอาหารที่ครบ 5 หมู่ ปริมาณเพียงพอ โดยเน้นอาหารมื้อเช้าและมื้อกลางวันให้มากนะคะ เนื่องจากจะต้องใช้พลังงานในการทำกิจกรรม และควรฝึกให้รับประทานผักผลไม้มากขึ้นด้วยนะคะ วัยต่อไปเป็นอาหารสำหรับวัยผู้ใหญ่ สำหรับวัยผู้ใหญ่นะคะ ควรเป็นอาหารที่จัดให้พลังงานที่ใช้ในการทำงานเป็นหลัก และมีสารอาหารครบ 5 หมู่ เน้นผักและผลไม้ทุกมื้อ และเน้นมื้อเช้าและมื้อกลางวันให้มากกว่ามื้อเย็นนะคะ สำหรับวัยสุดท้าย อาหารสำหรับวัยสูงอายุใช่ไหมคะ เป็นอาหารที่จัดให้วัยสูงอายุควรจะมีสารอาหารครบ 5 หมู่ ปริมาณที่เพียงพอ ควรลดอาหารที่มีไขมันสูง เน้นผักและผลไม้ทุกมื้อ และงด
เมื่อนักเรียนดูวิดีโอแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวครูก็จะส่งนะครับ ไปฝึกหัดนะครับใบงานไปให้นะครับให้นักเรียนทำในสมุดด้วยนะครับแล้วเราเจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ